ตัวนี้ตัวเมียค่ะ ขนยาวมาก ตัวเมีย สีขนสวยมากค่ะตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวเมียค่ะ เป็นเทาภูเขา ขนยาวนุ่มโครงสร้างใหญ่มาก อันนี้เป็นเทาดำนะคะ อันนี้ก็เป็นเพศเมียเหมือนกันจ้า สวยๆเชื่องๆเลยจ้า นี่มาแบบอยู่วัดที่อยุธยานะคะ ก็คืออยู่ท่ามกลางผู้คนนะ ก็เชื่อง เชื่องมาก อันนี้ก็เป็นน้องเทาท้องขาวตัวเมียนะจ๊ะ หน้าสวยมากตัวนี้ สีสวยจ้ะ แข็งแรงค่ะ เชื่อง อันนี้เป็นน้องเทาท้องขาวเพศผู้ค่ะ สวยเหมือนกันนะ เหมาะกับมือใหม่ อ้วนสมบูรณ์ทุกตัวเลย อันนี้เป็นเทาภูเขาเพศผู้ค่ะ น่ารักสวยๆเลย หางสวยขนสวย เพศผู้จ้า แล้วแต่เราชอบนะคะ ว่าเราชอบตัวไหนเพศไหน สนใจก็แอดติดต่อมาได้เลยจ้า ตัวนี้เป็นเพศเมียค่ะ หน้าสั้นสวยมาก สวยเลยค่ะ ตัวนี้ เพศเมียนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เพศเมียเหมือนกันจ้า ตัวนี้เป็นเทาภูเขาใส่ถุงเท้าดำสี่ข้างเลยนะคะ น้องน่ารักมาก ดูใส่ถุงเท้าดำ สีเขาจะอ่อนนะคะ ก็คือโทนอ่อน แต่ใส่ถุงเท้าดำนะคะ ขนยาวนุ่ม น้องน่ารักแข็งแรงมากๆเลย ใส่ถุงเท้าดำสวยมาก ตัวนี้เทาภูเขาเพศผู้นะคะ หน้าไอ้นี้หน่อยนะ เพราะว่ากินกล้วยมา น้องแทกกล้วยนะคะ ตัวผู้ค่ะ สวยนะคะ ขนนุ่มมาก น้องน่ารักมากเลย ตัวนี้ ขนนุ่ม ตาแป๋วเลย ขนยาวค่ะ เชื่องแน่นอน ตัวนี้ตัวสุดท้ายค่ะ เพศผู้ ตัวกลมบล็อกเลย เพศผู้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะน้อง เพศผู้น่ารักมาก
นั่นดิเนี่ยห้ามไม่เชื่อ